คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือเปล่า คือแบบคุณก็เริ่มเกมไปใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็ หลุดอะหลุดมาหน้าเนี้ย หน้าล็อบบี้เนี่ย แบบเนี้ยตัวอย่างอะ ปุ๊บเราก็โหลดปกติใช่ปะล่ะ แต่มันโหลดไม่ขึ้น เนี่ยมันเขียนว่าการเชื่อมต่อ รอการตรวจสอบอะไรนี่แหละ ใช่ ผมมีวิธีแก้อยู่ก็ประมาณ มันก็ไม่ 100% นะ มันก็ไม่หายขาด เพราะผมลองทำแล้วผมก็เล่นมาอยู่2วันมันก็มีหลุดบ้าง คือ 1 ถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ตจากซิม คือจากซิม1 ถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ตซิม1อยู่ คุณย้ายซิม1อะไปเป็นซิม2 คือแบบถอดถาดการ์ดออกมาปุ๊บ คุณเปลี่ยนจากซิม1ไปเป็นซิม2อะไรประมาณนี้ ใช่ แล้วคุณก็ ลบเกม ใช่ แล้วคุณก็ลบเกมแล้วก็โหลดมาใหม่ คุณลองทำแบบนี้ก่อน ถ้าคุณใช้ Wi-Fi บ้านใช่ไหม Wi-Fi บ้านคุณลองเปลี่ยนจาก Wi-Fi บ้านมาอินเทอร์เน็ตมือถือก่อน ถ้าไม่ได้คือมีอีกวิธีหนึ่ง แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจผมฟังมา คือ เราถอดชุด ถอดแฟชั่น ถอดสัตว์เลี้ยง ถอด ทุกอย่าง skin ปืน ice wall skin ทุกอย่างอะที่มันเป็น skin อะ ถอดปุ๊บแล้วเราเข้าไปเล่นหนึ่งตา เราเล่นหนึ่งตาแล้วเราออกมา เราออกจากเกมก่อนแล้ว เราเข้าไปใหม่แล้วเราค่อยใส่ชุด ลองดูวิธีนี้อาจจะใช้ได้ผลก็ได้สำหรับบางคนนะครับ เนี่ยผมทำมาแล้ว ผมลองทำปุ๊บแล้วผมทดสอบอยู่2วันมันก็มีหลุดบ้าง แต่มันก็ไม่หลุดบ่อยเหมือนเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะทำครับ บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนจะ หายนะครับ